ด่วน ข่าวปลอม อย่าหลงเชื่อ อย่าแชร์ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ กับช่องข่าวดังตามกระแส ซึ่งทางช่องนำข้อมูลสาระดีๆมาฝากอีกเช่นเคยค่ะ ด่วนข่าวปลอมอย่าหลงเชื่ออย่าแชร์ กรณีเงินเยียวยาเพิ่มเป็นเดือนละ ห้าพัน หรือว่า เจ็ดพัน หรือ หนึ่งหมื่นสองพัน อย่าหลงเชื่อเป็นอันขาด คุณอนุวัฒน์จัดให้จะมาแจกแจงรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้เราฟังค่ะ
คุณครับ คุณพ่อคุณแม่ครับ มันมีเพจปลอมเนอะ หรือว่าอาจเอาของเก่ามาแชร์ก็ได้นะครับ เกี่ยวกับว่าเราจะได้เยียวยา หมื่นสองพัน เยียวยา เจ็ดพัน เยียวยา ห้าพัน ไปเป็นข่าวเก่านะครับ หรือว่าอาจจะเป็นข่าวปลอมนะฮะ จริงๆแล้วนะครับ เยียวยา เยียวยาเนี่ยสำหรับตอนนี้นะ เดือนกรกฎาคมนะครับ คือถ้าสิ้นสุดมิถุนายนอีกไม่กี่วันเนี่ยก็มีแค่เราชนะถูกไหมฮะ พอเราชนะหมดแล้วเนี่ยก็จะกลายเป็นมาตรการเยียวยาก็คือคนละครึ่ง และยิ่งใช้ยิ่งได้ แค่นี้ก่อนนะครับ ณ วันนี้นะ มิฉะนั้นแล้วเนี่ยข่าวปลอมๆขออนุญาตนะครับ คุณพ่อคุณแม่อย่าแชร์นะครับ หรือว่าฟังไม่ว่าจะฟังจากไม่ใช่เพจของผมเลยเนี่ย แล้วเอาไปลงเนี่ย หรือเอาไปแชร์กันเนี่ย เอออย่าทำแบบนี้เลยนะครับ มันเป็นข่าวปลอมและทำให้หลายๆคนเข้าใจผิดนะครับ คุณพ่อคุณแม่ก็ฟังก็เข้าใจผิดไปด้วยนะครับ มิฉะนั้นแล้วตอนนี้เยียวยาจบแค่นี้ก่อนนะครับ